สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หลังข่าวภาคเที่ยงก็มาพบกับอุ่นใจใกล้หมอที่ Money Channel แห่งนี้นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยเราก็ยังมีสาระที่เป็นประโยชน์ ซึ่งอาจจะ ฉีกแนวไปนิดนึงนะครับ เป็นตอนที่ต่อจากที่เรานำเสนอไป ในวันก่อนนี้เกี่ยวกับเรื่องของ รู้ไว้ก่อนไป ICU ของ สมาคมเวชบำบัดวิกฤตแห่งประเทศไทย วันนี้ก็จะมาสนทนากับคุณหมอสุทัศน์ ต่อนะครับ จากตอนที่แล้วซึ่งก็มี เวลานำเสนอไปแค่บางช่วงบางตอนที่เป็นประโยชน์จากหนังสือที่มีชื่อว่ารู้ไว้ก่อนไป ICU คุณหมอสุทัศน์ รุ่งเรืองหิรัญญาเป็น ผู้เขียนเป็นผู้ประพันธ์ในเรื่องนี้เลย ก็รวบรวมมาจากประสบการณ์ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ทางการแพทย์นี่แหละครับ เรื่องที่เรายังค้างกันไว้ก็คือในเรื่องของรถที่จะนำส่งนะครับ ผู้ป่วยรถฉุกเฉินนี่แหละครับ หรือจะเรียก ambulance ก็ได้ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าในทุกวันนี้นะครับ รถฉุกเฉินเนี่ยจะแบ่งเลย ถ้าเผื่อว่าเป็นผู้ป่วยอุบัติเหตุก็จะเป็นรถฉุกเฉินที่มีการจัดอุปกรณ์ภายใน ไว้แบบหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเป็นผู้ป่วยอีกแบบหนึ่งอย่างเช่นผู้ป่วย หัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยนะครับ พอรับแจ้งปั๊บรถที่เขาใช้กันตรงนี้เขาจะเรียกว่ารถ CCU เคลื่อนที่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีความหมายยังไงในรถ ambulance ที่ติดเรียกว่า CCU เคลื่อนที่หรือ Mobile CCU เนี่ยนะครับ มันจะมีลักษณะยังไงแตกต่างกันอย่างอื่นยังไงเชิญฟังจากคุณหมอสุทัศน์เลยครับ
คือเวลาเข้ามาจากรถ ambulance นะฮะรถ พยาบาลฉุกเฉินเนี่ยนะฮะแล้วก็เข้ามาถึง ICU เนี่ย ICU มีเครื่องมือเครื่องไม้พร้อมมูลเยอะกว่าเยอะเลยนะฮะ ในตัวรถ ambulance เนี่ยก็จะมีเครื่องมือแค่เบื้องต้น นะครับแม้ว่าเราจะเรียก CCU หรืออะไรเคลื่อนที่ก็ตามแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นเครื่องมือในระดับเบื้องต้นเท่านั้นนะครับแล้วก็เมื่อเข้ามาถึงห้อง ICU เนี่ยโอ้เครื่องไม้เครื่องมือเยอะมากนะครับแล้วเครื่องไม้เครื่องมือส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ทางการแพทย์เรียกว่า life saving หรือว่าพยายามที่จะช่วยชีวิตกู้ชีวิตเอาไว้นะครับดังนั้นเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมีตั้งแต่เรื่องของ
ช่วยชีวิต ครับ
การตรวจคลื่นสมองก็มี
ครับ
นะครับการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะที่เราเห็นเป็นแผ่นนะแปะที่หน้าอก
ครับ อ่า
นะหลายท่านเข้ามาญาติเข้ามาอยู่ ICU สงสัยทำไมพยาบาลก็จะต้องแปะไอ้จุกวงกลมๆนะฮะที่หน้าอกสองข้างแล้วก็แปะที่ 3-4 อันนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวสำหรับวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
อ่า
นะฮะนอกจากนี้ยังมีเครื่องวัดความดันเห็นว่าจะมีคล้องสายที่วัดความดันไว้ตลอดเวลาหรือถ้าไฮเทคกว่านั้นหรือว่าคนไข้อาการวิกฤตกว่านั้นนะฮะบางครั้งเราอาจจะเห็นว่า
ครับ
คุณหมอเนี่ยจะใส่เป็นหลอดเป็นสายนะฮะสำหรับเข้าไปในหลอดเลือดแดงนะฮะที่บริเวณข้อมือตรงนี้นะครับแล้วก็คาไว้สำหรับที่จะวัด ความดันโลหิตอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะถ้าเราแค่พันสายไว้เนี่ยมันจะวัดทุก5นาที10นาที15นาทีแล้วแต่เราตั้ง แต่ว่าถ้าเราคา หลอดเลือดแดงนะฮะตรงนี้เอาไว้คาเข็มไว้นะฮะ ตรงนี้เนี่ยนะฮะมันจะสามารถบอกระดับแรงดันโลหิตไว้ได้ตลอด24ชั่วโมง
ขึ้นหน้าจอ
ทุกเสี้ยววินาทีเลยนะฮะมันจะขึ้นหน้าจอไว้ตลอดแล้วมันจะบันทึกไว้ตลอด แต่ว่าถ้าวิกฤตอย่างไรก็ตามเนี่ย ผมคิดว่าการมีความรู้เท่าทันว่าอะไรวิกฤตแบบไหนวิกฤตอย่างไรทำไมต้องใช้เครื่องมือนั้นเครื่องมือนี้แล้วถ้าใช้แล้วเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอย่างไรก็จะสามารถพูดคุยกับคุณหมอได้อย่างเข้าใจมากขึ้น
จริงๆแล้วจุดประสงค์ของคุณหมอสุทัศน์หรือรวมทั้งสมาคมเวชบำบัดวิกฤตแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับที่จัดพิมพ์หนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ย มุ่งเป้าไปที่ญาติของผู้ป่วย นะครับเพราะฉะนั้นจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะเป็นญาติของผู้ป่วยที่จะต้องมีโอกาสเข้าข่าย ICU หรือไม่ ตรงนี้แน่นอนไม่มีใครทราบครับแต่ว่ารู้ไว้ใช่ว่านะครับใส่บาแบกหามเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณหมอสุทัศน์ได้นำมาให้ ได้รับทราบกันเนี่ยนะครับ จริงๆเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นห่วงแต่อย่างใดเพียงแต่ว่ารู้เอาไว้เนี่ยก็จะเข้าใจการทำงานของคุณหมอกับของทีมพยาบาลซึ่งมาดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยซึ่งอาจจะเป็นญาติของเราในวันต่อๆไปในอนาคตนั่นเองครับตอนนี้พักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาติดตามในช่วงต่อไปนะครับ
งานเลี้ยงในช่วงเย็นที่วาติการิโซเวลล่ากุยบุรีจะเตรียมอย่างเต็มที่โดยผู้บริหารและทีมงานของแหล่งพำนักพักผ่อนอันโออาโดยหวังให้ความสุขความอบอุ่นแก่บรรดาเด็กๆตาบอดพิการซ้ำซ้อนและพี่เลี้ยงเป็นพิเศษ ที่น่าชื่นชมคือรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ให้เกียรติมาร่วมต้อนรับเด็กๆในงานนี้ด้วย กิจกรรมชายหาดเป็นส่วนประกอบหลักของการพาน้องๆผู้พิการให้มีโอกาสสัมผัสกลิ่นอายทะเลโดยมีครูผู้เฝ้าดูแล ผู้ไปร่วมงานได้ชื่นชมและทึ่งในลีลาลูกเล่นของศิลปินตัวน้อยผู้ด้อยโอกาส ชนิดที่ว่าเรียกเสียงปรบมือเป็นกำลังใจอย่างท่วมท้น
ก็หวังว่าน้องคงมีความสุข ทุกขณะนะคะขณะที่อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้นะคะแล้วก็กลับมาเยี่ยมเยือน จังหวัดนี้อีกนะคะขอบคุณมากค่ะ
ท่าทางและอากัปกิริยาบ่งบอกให้เรารู้สึกว่าน้องๆมีความสุขในการลงเล่นน้ำของโรงแรมวาติการิโซเวลล่าซึ่งน้องๆหลายคนติดอกติดใจไม่อยากขึ้นจากสระน้ำ
ความที่ว่าเป็นทะเลเป็นธรรมชาติจริงๆ เด็กได้ยินเสียงคลื่นกระทบฝั่งจริงๆได้สัมผัสสายลมเท้าได้สัมผัสทรายหูได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติดตามรายงานพิเศษพาน้องเที่ยวทะเลตอนต่อไปได้ที่นี่เวลาเดียวกันนี้
มาช่วงนี้ก็ติดตามอุ่นใจใกล้หมอในส่วนที่ยังไม่ได้ครอบคลุมถึงนะครับเดี๋ยวมาตามดูกันครับว่าคุณหมอสุทัศน์จะพูดถึงเรื่องอะไรที่ยังไม่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้เชิญเลยครับ
ที่ยังไม่ cover ก็อาจจะมีหลาย ๆ อย่างในเรื่องของรายละเอียดของเครื่องแต่ละเครื่องนะครับอย่างเช่น
ครับ
ทำไมจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
อ่า
นะครับทำไม ถึงจะต้องใช้ เราบางทีเราเห็นอาหารเหลวนะฮะ
ครับ
มาแขวนไว้แล้วก็ต่อกับสายยางให้อาหารนะครับทำไมต้องเป็นอาหารแบบนี้
อืม อ่า อืม
แล้วทำไมบางคนต้องให้อาหารไฮเทคกว่านั้นคือให้อาหารทางหลอดเลือดดำนะครับมันก็มีความเป็นจริงอยู่ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่รายไหนแพทย์จึงจะพิจารณาให้อาหารทางสายยาง
อืม อืม
เข้าไปในกระเพาะ
ครับ
แล้วรายไหนแพทย์จึงพิจารณาให้อาหารทางหลอดเลือดดำ
อืม
เพราะว่าการให้อาหารทางหลอดเลือดดำอันที่หนึ่งก็คือราคาแพงมาก
อ๋อ
นะครับราคาแพงมากนะมื้อหนึ่งเป็นพันๆเลยนะ
อืม อืมอืม
และสองผลข้างเคียงเยอะ
อืม
นะครับแต่ทำไมบางรายเราจึงให้บางรายเราจึงไม่ให้อันนี้ก็จะมีรายละเอียดที่เราระบุไว้ในหนังสือว่า
อ่า มีในหนังสือ
นะนี่คือปรัชญาของการเขียนหนังสือเล่มนี้เราอยากให้ ญาติแล้วก็คนที่ จะเป็นคนป่วยในอนาคตนะฮะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเกิดมาไม่มีใครไม่ป่วยนะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้น ในเมื่อเรารู้เช่นนั้นเนี่ยเรารู้เท่าทันไว้
อ่า
นะรู้ว่าเอาละนะถ้าเราเกิดป่วยจริง
อืม
นะฮะแล้วเกิดการป่วยจะหนักหรือไม่หนักแล้วแต่เราต้องใช้บริการ ICU เนี่ยเราจะรู้เท่าทันว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้าง
อืม
ในอนาคตนะครับ
ถ้าจะว่ากันไปแล้วเนี่ยนะครับก็คงไม่มีใครอยากจะ คิดว่าตัวเองจะต้องไปเข้า ICU หรือจะต้องมีญาติคนใกล้ชิดไปเข้า ICU แต่ว่า หนังสือเล่มนี้นะครับรู้ไว้ก่อนไป ICU ของคุณหมอสุทัศน์นี่ก็ต้อง เรียนไว้เลยว่าเป็นข้อมูลที่ให้ประโยชน์มากทีเดียวนะครับเพราะนั้นอย่าลืมนะครับถ้าหากว่าท่านที่ ยังไม่ได้สนับสนุนภารกิจของสมาคมเวชบำบัดวิกฤตแห่งประเทศไทย หนังสือเล่มนี้แหละครับ 199 บาทติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏขึ้นที่หน้าจอนี้นะครับ สนับสนุนไปเพื่อที่ว่าทางสมาคมรวมทั้งคุณหมอสุทัศน์ด้วยนะครับ จะได้มีทุนไปทำทั้งในเรื่องการศึกษาวิจัยค้นคว้าแล้วก็หาทางที่จะไปช่วยเหลือผู้ป่วย ในขั้นวิกฤตในอนาคตต่อไป วันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอ และพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ